การทำบุญให้ทานหรือการทำความดีใดๆเพราะความโลภที่อยากจะได้บุญอย่างนี้จะได้บุญหรือได้บาปคำว่าบุญน่ะก็คือพลังงานที่ทำให้จิตใจผ่องใสสว่างไสวส่วนคำว่าบาปก็คือพลังงานที่ทำให้จิตใจเศร้าหมองดำมืดบุญน่ะเป็นพื้นฐานของความสุขและความสำเร็จในชีวิตส่วนบาปเป็นพื้นฐานของความทุกข์และความล้มเหลวในชีวิตส่วนคำว่าโลภเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าความโลภเนี่ยก็คือการอยากได้สิ่งนู้นสิ่งนี้ได้ชื่อเสียงกิตยศเงินทองทรัพย์สินมาโดยวิธีที่ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมจริยธรรมมโนธรรมนี่เขาเรียกความโลภแต่ถ้าเป็นการอยากได้ในวิธีที่ถูกต้องเขาเรียกความขยันหมั่นเพียรคือความอยากได้ด้วยการที่ว่าตั้งใจทำงานตัวเป็นเกลียวขาเป็นน็อตบากบั่นมานะพยายามอันนี้เนี่ยเป็นความดีไม่ใช่ความโลภแม้แต่ความอยากก็เหมือนกันอยากได้บุญอยากอะไรต่างๆมีคำพูดที่แยกแยะสองคำนะก็คือความอยากในทางที่ดีอยากในสิ่งที่ดีๆอยากช่วยเหลือคนอื่นอยากช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อยากสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลวัดวาอารามต่างๆช่วยเหลือคนทั่วไปสรรพสัตว์ทั้งหลายความอยากแบบนี้เนี่ยเรามีคำศัพท์ว่าฉันทะคือความอยากในทางที่ดีส่วนความอยากในเรื่องชั่วร้ายนะจี้ปล้นฆ่าข่มขืนต่างๆเราสนองความอยากเนี่ยด้วยการทำผิดโลภโกรธหลงแบบนี้เราเรียกว่าตัณหาดังนั้นเนี่ยการทำบุญทำกุศลเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ดีงามเนี่ยไม่ใช่ความโลภแต่เป็นกุศลจิตกุศลเนี่ยแปลว่าความดีงามแปลว่าความฉลาดดังนั้นการทำบุญทำกุศลเป็นความดีเป็นฉันทะไม่ใช่ตัณหาเป็นความขยันหมั่นเพียรไม่ใช่ความโลภคำถามที่ว่าการทำบุญการให้ทานทำความดีเนี่ยเพราะโลภอยากได้บุญนั้นเราก็จะเข้าใจแล้วว่าไม่ใช่มันไม่ใช่ความโลภแต่มันเป็นฉันทะส่วนกุศลผลบุญเนี่ยตอบแทนเราเองโดยอัตโนมัติอยากได้ไม่อยากได้มันก็มาสู่ตัวเราเองโดยอัตโนมัตินั่นแหละดังนั้นอย่างนี้เรียกว่าได้บุญไม่ใช่ได้บาปนะเจริญพร